สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับที่ติดตามรับชมช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งมีงัวงามๆครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับ ท้องได้สองเดือนกว่าแล้วครับท้ายสูงร้อยสามสิบครับเป็นงัวโบดครบเครื่องครับโบดครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับเพิ่นผสมพอดีมากเด้อครับเด้อพอดีครับ พอบาบ้านใหญ่ครับมีใบผสมมีหลอดเรียบร้อยครับ เบิ่งครับ เอส เอส ห้าหกแปดครับผสมได้สองเดือนกว่าครับสถานะท้องครับตัวท้องเรียบร้อยครับ มีใบมีหลอดรับประกันครับตัวท้องเรียบร้อยครับ เปิดไว้ในราคาราคาครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับสนใจโทรมาสอบถามบ่าวตึ๋งได้ครับรับประกันท้องครับ ขาโทกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับงวดตัวนี้ครับกับกับนมนมสีเต้าครับ นมงามๆครับนมสีเต้าครับถ่ายสูงร้อยสามสิบครับ เป็นงัวโบดครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ งัวสาวสดๆครับท้องสองเดือนกว่าแล้วครับรับประกันท้องครับตัวนี้ครับ ได้ผ่านการตรวจท้องเรียบร้อยครับ เข้าบ่ทันเปลี่ยนนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวตึ๋งเปลี่ยนเข้าให้ครับ มือส่งเคลื่อนย้ายพุ่นละครับสิเปลี่ยนเข้าใหม่ให้ครับ ตอนนี้เข้าเมดอยู่ครับหาซื้อวันใดอยู่ครับ รออีกจักหน่อยครับเบิ่งครับเครื่องดำครับดำครบเครื่องครับงวดตัวนี้ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ อนาคตใกล้ๆครับงวดสาวสดๆครับสถานะท้องสองเดือนกว่าครับ มีใบมีหลอดครบครับ รับประกันท้องครับงวดตัวนี้ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ กับราคาเบาๆครับงวดสดๆเลยครับนี่ครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับไก่ไก่มีรถรับส่งครับติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ นมสีเต่าครับเบิ่งเล็บครับ เล็บดีคอขาดีครับบ่ทกบ่ถอนครับ เล็บงามอยู่ครับพี่น้องครับบ่สันบ่ยาวครับ ธรรมดาครับ เป็นงัว โบดครบเครื่องครับเครื่องดำครับ หน้าโหนกงามๆเลยครับพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันครับ เบิ่งครับ คอขาดำครับแขบหูดำครับ ยาวอยู่ครับตัวนี้ครับลำตัวยาวครับ สิใหญ่ไปอีกไกลครับตัวนี้ครับอนาคตไกลๆเลยครับเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ สวดส่งทายางครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับงวดตัวนี้ครับ เบิ่งครับ รับประกันท้องครับขาทกขาถอนครับรับประกันทุกอย่างครับ สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ เพิ่นอาจสิตื่นบ่าวตึ๋งแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้เพิ่นได้ออกกล้องครับ รับประกันท้องครับงวดตัวนี้ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ เป็นงัวโบดครบเครื่องครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ กับงัวสดๆครับอนาคตไกลๆครับเหมาะสำหรับที่ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับงัวตัวนี้ครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ครับ มีใบมีหลอดครบครับ สิบแปดสิงหาครับมือสมครับ ออกวันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับหกห้าครับ ท้องสองเดือนกว่าครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ งามอยู่ครับงวดตัวนี้ครับ สูงยาวครับลำตัวยาวๆนั่นหนาครับ เชื่องอยู่ครับเชื่องอยู่ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับสวดส่งเพิ่นครับ ตัวนะครับเด้อสุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ แดดหลายพี่น้องฮ้อนหลายครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ